สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม มื้อนี้ก็ พบกับช่องกินอยู่แบบบ้านๆนี่แหละพี่น้อง กินส้มบักม่วงพี่น้อง แก้วขมิ้น น้ำลายแตกพี่น้อง อันนี้ แจ่วกะปิ เฮ็ดเองพี่น้อง กะปิแบบเป็นน้ำ อันนี้ แถมมาพี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดอันนี้แถมบ่ กะปิคือกันแต่ว่าเป็นแบบ เป็นผงพี่น้อง ค่าแถม แก้วขมิ้นนี่ แซ่บกว่าหมู่พี่น้อง แจ่วแม่ค้าก็แซ่บเด้อ ฮะ เดียวกันนะ สองหน่วยพี่น้อง ให้เพิ่นซับให้เลย ซื้อมาสดๆร้อนๆ อย่างมึง กะปิ แซ่บพี่น้อง โดนๆคิดอยาก อีกวันหนึ่ง บ่ทันได้สับพี่น้อง ซื้อ3หน่วย แม่ค้าแถมอีกหน่วยหนึ่งเป็น4พี่น้องเอ้ย แม่ค้าคือใจดีแท้บุ ปาดตอนบักใหญ่เป็น ตอนบักใหญ่พี่น้อง ในบรรดาน้ำจิ้มบักม่วงนี้ ข้อยว่าน้ำพริกกะปิแซ่บสุด เพราะว่ามันเป็นหยังที่เข้ากัน แซ่บพี่น้อง บ่ส้มเลยพี่น้อง สิว่า มันไปเลยก็บ่มันนะพี่น้องแก้วขมิ้น พอดีแซ่บ นี่ก็บ่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปพี่น้อง ยากกัน ข้าเฮ็ดกระทงนำเขาเจ้าอยู่ แล้วมากินนั่นบักส้มบักม่วงกินส้มแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่ง พออยู่เลยได้พี่น้องบานหิวแล้วก็ได้ ตอนสุดท้าย เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อนี่เด้อตอนสุดท้ายเด้อ สุดยอดพี่น้อง สะใจคักบัดทีนี้ อยากกินส้มแล้วก็ได้ ครับผม สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ